ปัญหาของเส้นผมนะคะ เป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเพศ ทุกวัยนะคะ สิ่งที่มันส่งผลต่อเรามากๆก็แน่นอนค่ะ ความมั่นใจก็สูญเสียไปนะคะ มันมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่เราจะต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุด เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเบนนะคะ แพทย์หญิงภัทราพิญโยภวสุทธิค่ะ คนไข้หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักหมอในนามหมอปลูกผมท่านหนึ่งนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยประวัติการศึกษาเนี่ยหมอจบแพทย์ผิวหนังนะคะ จากประเทศอังกฤษค่ะ สถาบันมหาลัย King College ค่ะ หลังจากที่หมอจบแพทย์เฉพาะทางทางด้านผิวหนังนะคะ ก็ได้มีโอกาสค่ะ ไปเรียนต่อเฉพาะทางตรงๆเลยค่ะ เกี่ยวกับการปลูกถ่ายเส้นผมนะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันตอนนี้ก็คือเรื่องของการปลูกผมค่ะ จนได้วุฒิ American Board นะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ หมอเป็นหนึ่งในแพทย์ หก คนในประเทศไทยนะคะ ที่ได้วุฒิ Fellow นะคะ จากสมาคมปลูกผมโลกนานาชาติค่ะ นอกจากใน part ของการตรวจคนไข้นะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็จะมี part ของวิชาการเล็กน้อยค่ะ จะมีการเขียน textbook เรื่องของการปลูกผมนะคะทำงานวิจัยเรื่องของการปลูกผมค่ะ รวมถึงจัดงานประชุมนะคะ ระดับเอเชีย แล้วก็ระดับโลกนะคะ ที่ร่วมทำกับสมาคมค่ะ ปัจจุบันนะคะ เวลาส่วนใหญ่ค่ะ ก็ออกตรวจนะคะ เป็นแพทย์ประจำที่ Glow and Glow Clinic ค่ะที่คลินิกของเรานะคะ ก็จะเป็นการรักษาเส้นผมแบบครบวงจรค่ะ นอกจากการปลูกผมแล้วเนี่ย ก็จะมีการรักษาประเภทอื่นๆด้วยให้เหมาะกับสาเหตุนะคะ อย่างเช่น การใช้ยา ยาทา ยากิน การรักษาด้วยการฉีด พวกกลุ่มสเต็มเซลล์ พี อาร์ พี อะไรก็แล้วแต่ รวมถึงการทำทรีทเมนต์ด้วยค่ะ สิ่งที่ทางคลินิกเน้นย้ำนะคะ คนไข้ทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการปรึกษาจากหมอนะคะ ทุกเคสค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่มีระบบเซลล์นะคะ เราต้องการรักษาที่ตรงจุดเพื่อบอกแนวทางคนไข้ได้อย่างชัดเจนว่าคนไข้คนนี้จำเป็นที่จะต้องรักษาด้วยการปลูกผม หรือรักษาด้วยวิธีอื่นๆค่ะ ด้วยความโชคดีนะคะ หมอมักจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ตามงานประชุมวิชาการระดับเอเชียระดับโลกต่างๆนะคะ ส่วนตัวก็จะมีโอกาสได้อัปเดตการรักษาเรื่องของผมที่มันมีมาใหม่ๆเรื่อยๆอยู่เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบริการที่หมอได้เลือกแล้วนะคะในเอามาใช้ในคลินิกเนี่ยค่อนข้างมั่นใจได้เลยค่ะว่าหมอได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่เป็นประโยชน์สูงสุดต่อคนไข้แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าตัวเองมีปัญหาเส้นผมค่ะ หาทางออกไม่ได้นะคะ เข้ามาปรึกษากันค่ะกับทางคลินิกนะคะ เพื่อหาสาเหตุและหาแนวทางการรักษาที่ตรงจุดค่ะ อย่างน้อยนะคะ การรักษาที่เร็วที่สุดค่ะจะได้ประโยชน์ต่อเราสูงสุดค่ะ